สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียน หวยชุดหวยลาวนะคะชุดคัดมาเน้นๆนะคะเราก็มาต่อกัน แนวทาง โค้งสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเราก็มาต่อกันนะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะแนวทางรวมเซียนนะคะชุดคัดมาเน้นๆนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายของแอดมินนะคะตัวไดโน่มันเห็นไหม เด่น9นะคะงวดที่ผ่านมาเลขบ่ชนกันเลขไปคนละทางไหมกับทางก็คือเข้ากันก็22มาท่านผู้ชมก็เข้ากันอยู่นะคะ อาจจะมาชนกัน เข้าปัง22นะคะ ส่วนมากจะเข้าที่22ของพ่อเฮงกับ22ของเซียนใบทั้งบนทั้งล่างของแอดมินบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาแอดมินเด่นเก่าร่อง3นะคะท่านผู้ชมเข้าตัวกลับอันนี้เป็นชุดบนล่างเด้อนะคะ เราก็มาดูกันนะคะงวดวันที่30นี่แหละท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เดี๋ยวเขียนบนล่างก่อนเนาะ ทางคนท่านผู้ชมว่าบนล่างเป็นจังใดเอาบนล่างก็จะว่าจังใดล่ะท่านผู้ชมกับบนล่างเนาะแล้วสิว่าจังใด บนล่างนี้ชุดคัดมาเน้นๆก็ชุดน้อยตัวนะคะชุดบางครั้งก็เข้านะคะบางครั้งก็หลุดส่วนมากก็จะเข้าละคนนี้ย่องจะคล้องท่านผู้ชม มาดูของเซียนก่อนนะคะของเซียนใดเนี่ยนะคะ เซียนใดงวดนี้แอดมินก็จะคัดออกมาก่อนเด้อนะคะ ของเซียนใบเฮเดน2ร่อง7นะคะงวดวันที่จะเนี่ย โค้งสุดท้ายเพิ่นให้เด่น2เด่น2รอง7นะคะจะเอาเลขเด่นนะคะมาชนแล้วก็จะคัดตัวที่ เน้นๆนะคะออกมาให้นะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ของเซียน ของพ่อเฮงงวดนี้มาดูกันว่าของพ่อเฮงจะเข้าบ่นะคะ ของพ่อเฮงนี่จะเป็นชุดน้อยตัว แอดมินก็รอมาโดนแล้วชุดของเรานี่บ่เข้ามาโดนเลยท่านผู้ชม ของพ่อเฮงนะคะ ก็ของเซียนใหม่ของเซียนใหม่ให้เด่นหารอง0นะคะเจาะไปที่05นะคะ205นะคะตัวกัน09และ59นะคะตัวตรงก็คือ52 56 05 02นะคะเด่นหารอง0นะคะของเซียนใบโอ้ของเซียนใหม่จะเข้าตองวดบ่นะคะ เอางวดที่ผ่านมานี่ของคนจอ22แล้วก็ของพ่อเฮงนะคะสูตรหลัก10หลักหน่วยหลักหน่วยหลัก10 5 4 5 1 2 4และ21นะคะ สูตรหวยลาวของเอ็ดมินจะท่านผู้ชมเนาะก็จะคัด ตัวที่นะคะเด่นเด่นเน้นๆนะคะคัดงวดนี้แอดมินจะคัดมาที่เลขเด่นหาเด้ท่านผู้ชม เด่นหาร่อง2นะคะ2จะยั่งบ่บางครั้งก็ไปหมดนะคะแต่ว่าอันนี้แอดมินจะคัด ตัวเลขที่มาชนกันแล้วก็ นะคะมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะจังตามนะคะ งวดนี้ไปที่เด่น5นะคะร่อง2นะคะเด่นหาร่อง2เด้อนะคะ เด่น5รอง2เอาเขาใส่ทางใดล่ะ ไม่เห็น เด่น5รอง2เขียนตัวใหญ่ๆก่อนท่านผู้ชมว่าคือเขียนตัวน้อยถ้าติดกันพร้อมนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะก็จะพยายามนะคะ ตัวหนังสือก็บ่ค่อยงามดอกท่านผู้ชมนะคะ จะที่จังใดแล้วกันก็พยายามสวยซ้ำนี่ล่ะเนาะ ตัว5995นี่ท่านผู้ชมเอ็มมินก็จะเฮ็ดให้เป็น แต่ว่าตัวนี้นี่ต้องไปกลับนำเด้นะคะท่านผู้ชม5995นี่ นะคะ2026แล้วก็29อ่ะ งวดนี้แอดมินก็จะคัดมาที่หน่วย6 5 6และ26นะคะตัวเด่น เอาส่วนมากจะมาเข่าปองนี่แหละท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่ง50และ59 5995นะคะ กัน52 52นี่เด่นสุดๆนะคะ52นะคะเบิ้ลก็จะเป็นตัวนี้เนาะนะคะ3ตัวนะคะหลักร้อย นะคะลองเมืองสูตรหลักร้อยก่อนนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยงวดนี้ได้มา9 9 2 6นะคะ952เด่นสุดๆก็คือ956นะคะเด่นสุดๆ9 956 965นะคะนะคะ สรุปหวยลาวนะคะแนวทางรวมเซียนนะคะเด่น5รอง2นะคะ50 56เด่น56นะคะ59 59 95ไปกลับนะคะ1ตัว แล้วก็20 26 29นะคะตัวกันก็มี52 27นะคะเบิ้ล55และ22ชุด3ตัวบน956 926 952นะคะส่วนตัวที่ แอดมินวงกลมให้นะท่านผู้ชมนะคะอาจจะเป็นตัวเด่น นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบนะคะ ชุดสรุปหวยลาวของแอดมินก็ตามนะคะผู้ชมเข้ากับพานมี2อย่างเนาะนะคะ ก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะก็ขอให้ปังต่องวดนะคะสรุปรวมเซียนนะคะสวัสดีค่ะนะคะ